สวัสดีค่ะ ทักทายท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่นี่คือศาลาแก้วกู่นะคะ หรือวัดแขกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เป็นสถานที่ที่มีรูปปั้นเทวาลัยนะคะ ที่มีมนต์ขลังสวยงามมาก ในเนื้อที่โดยประมาณ 42 ไร่นะคะ นำภาพมาให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านได้ชมไปด้วยกันนะคะ ศาลาแก้วกู่วัดแขกเป็น รูปปั้นเทวาลัยต่างๆที่เข้ามาดูมาชมแล้วช่าง มีมนต์ขลังมากมายนะคะประติมากรรมที่สวยงาม นะคะประติมากรรมที่สวยงาม เป็นความศรัทธานะคะที่สร้างขึ้นมา เทวาลัยที่เทวรูปเทวาลัยที่อยู่กลางแจ้งนะคะ ก็มีมนต์ขลัง สวยงามมาก เหมาะสำหรับที่ นักท่องเที่ยวนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดหนองคายที่ ได้มาแล้วต้อง ได้มาชมนะคะ ถือว่าเป็น สถานที่ ที่ท่องเที่ยวนะคะชมเทวาลัย ปางนี้คือพระสังกัจจายนะคะพระเถระผู้มีผิวงามผุดผ่องดุจดังพระพุทธเจ้านะ ผู้มีพระภาคเจ้าอันเป็นที่รัก นี้ ก็จะเดินไป พาเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมาชมบริเวณนะคะสถานที่ ที่มีความ สวยงาม นี้นะคะ สวยงามมากนะคะเป็นเทวาลัยนะคะอุทยานที่มีทั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมด้วยนะคะอยู่ ด้านในนี้ เป็นเทวาลัย ต่างๆนะคะ พาเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านมาชมศาลาแก้วกู่ด้วยกันนะคะ วันนี้ที่จังหวัดหนองคายค่ะ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ชมอย่างมีความสุข กับคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ เทวาลัยปางราหูกินจันทร์นะคะ หรือราหูอมจันทร์
เทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะขึ้นรถเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย